ทุกคนมนนื่อา,าเามาว้าเกี่ยวกับประเทศลาวหลายคนก็ะตุกสัสว่าสวรรค์เขตเป็นลาวใต้หรือว่าเว้าภาษาไทยถึงกันว่าสาวลา,าวใต้มันโบแมนสวรรค์นเขตอยู่ใต้เวียงกันแต่ว,ว่าพวได้ขึ้นภากใต้เด้อปากเอาไปฮับทังกันเลยทุกคนประเทศลาวมีเนื้อที่ประมาณ236,800กิโลต่างเมตรและมีทั้งเมด17ิด1งแ แบ่งออกเป็นหนึ่งนะพอหลวงปุกคนในเมืองเขาจกแข่งของเราแลวเขาไปหับพังกันว่ามีแข่งใดแน่หนึ่งแข่งพงสาลีสองแข่งหลวงน้ำพาสามแข่งโบแก้วสี่แขวงอุดมไทยห้าแข่งหัวพันหกแข่งหลวงผ้ป่าเจ็ดแขวงเทียงขวาแปดแข่งแตงยาบุรีเก้าแข่งเวียงตันสิบแข่งทจสมบูรณ 1ิแขวงบอริคำไฟ 12. แขวงคาม่วน 13. แขวงสวรรคนเคศ 14. บสี่แขวงสาระวัน 15. แขวงเซโก1สแขวงอัตตปือสิเจแขวงคำปาลาและประเทศลาวแบ่งออกเป็นสามภาคมีภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เอาไปฮับพังกันทุกคนว่าภาคเหนือมีแขวงใดแน่ภาคกลางมีแขวงใดแน่ และภาคใต้มีแขวงใดแน่เขาไปภาคเหนือกันเลยทุกคนภาคเหนือี่มีทางเบิร์แปดแขวงแขวงที่หนึ่งแขวงพวงสาลีแขวงที่สองแขวงหลวงน้ำท่าแขวงที่สามแขวงโกแก้วแขวงที่สี่อุดมไซแขวงที่ห้าหัวพันแขวงที่หกแขวงหลวงพระบาทแขวงที่เจ็ดแขวงเตียงขวาแขวงที่แปดไยาบุรีปากเข้าไปภาคกลางกันทุกคนภาคกลางมีทั้งหมด แขวงมีหนึ่งนัรหลวงนครอหลวงคือเตยู่ภาคกลางหรือทุกคนหนึ่งนักหลวงเองจัดแข่งที่หนึ่งคือแข่งเวียงจัดแข่งที่สองคือไทสมบูรณ์แข่งที่สามคือโบลี่คำไทแข่งที่สี่คือแข่งคำม้วนแข่งที่ห้าคือแข่งตะวันหาเคสเฮากระจกบภาคกลางกันแล้วทุกคนปังข้าไปภาคใต้กันทุกคนมีทั้งหมด4ี่แข่งเลยทุกคนแข่งที่หนึ่งคือ แขวงขาววัฒน์แขวงที่สองคือแขวงเซกแขวงที่สามคืออัตตะปือแขวงที่สี่คือตับปลาสักนั่นเองคนและประเทศลาวมีธงเพียงที่กว้างใหญ่สามธงเพียงคนทงเพียงที่กว้างใหญ่ที่สุดในสอบปโปรลาวคือทงเพียงสวัสดิ์ัเขตันดับโองแทนทงเพียงตับปลาสักันดับสามแม็นทงเพียงเวียงจังคน,นแต่เอาไปฮับพังกันว่าเนื้อทีของแต่และธงเพียงมี หลายประดั่าทงเพียงเพียงตัดมีเนื้อที่ประมาณ400,000เฮกตาร์ทงเพียงสวรรค์เขตมีเนื้อที่ประมาณ1,260,000เฮกตาร์และทงเพียงับป่าตักมีเนื้อที่ประมาณ500,000เฮกตาร์คือเรื่องของมือนี้กระเปิดเท่านี้ทุกคนถ้าพลอยเว่าแบบแบบว่า เลขของธงเทียงหรือว่าเลขเงินทีประเทศลาวผิดพลาดไปคอยกันขอโทษด้อผู้ใดที่เห็นว่าตัวใดผิดพลาดสามารถคอมเมนต์บอกคอยได้เด้เมื่อนี้เฮามาเฮียนผูปของผู้คอบโตกกับทุกคนถ้ามีโตใดหรือว่าแขวงใดที่ขาดหายจากคลิปนี้หรือว่าเนื้อทีของแต่ละทงเทียงหรือว่าเนื้อทีของประเทศลาวก็มาคอมเมนต์บอกคอยเด้อว่าคอยเว้าบรกกับคอยเบ้าตัวนี้ตัวนี้บ่ทือคอมเมนต์บอกกันได้เ้อทุกคนเฮามาเขียนรูปไปนํากัน ความผู้ฮอบสูไปใกล้เฮาสวรนค์เขตทีอยู่ภาคกลางแต่ว่นนาซีอูกกวว่ใต้ขม,มวนหรือใต้เวียงจันแต่ว,ว่ายูเหนือนเขตใต้คือยูเหนือของสารวัตรเลยแต่งตั้งให้สวรรค์เขตเป็นภาคกลางภาคใต้ของเฮาที่มีสี่แปลกเลยทุกคนนั่นแหละทุกคนเมื่อนี้กระเปิดซัมมี่พลอยไปลเลยดูสบายดีบายบาย